สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับก็มาเจอกันในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยนะครับมีนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับส่วนแนวทางรอบเฉพาะกิจนะครับอาจจะมีพี่ๆบางท่านที่นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับทุกๆแนวทางนะครับ เมื่อวานนี้นะครับในโค้งสุดท้ายของเรานะครับมาดูกันนะครับ เมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายผมให้วิ่งเก้านะครับรูดสามนะครับพี่ๆถือว่า มาปังๆนะครับมาปังๆแบบตรงๆเน้นๆเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับถ้าตัววิ่งนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ถ้าใครเอา ไม่ชอบสามนะครับเอาเก้าไปวิ่งเนี่ยผมว่าน่าจะเด้งบนเด้งล่างนะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้จับเก้าเก้าให้นะครับผม ก็สำหรับนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับสามหนึ่งห้ากับศูนย์เก้านะครับของเรามาเข้านะครับ เน้นๆนะครับเนาะ นี่ครับศูนย์เก้านะครับส่วนห้าหนึ่งไม่มีนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับศูนย์เก้าเก้ากับเก้าสามของเรามาเข้าเก้าสามตรงๆนะครับพี่ๆวิ่งเก้านะครับรูดสามนะครับถ้าใครเอาเก้าไปวิ่งนะครับหรือรูดนะครับก็จะเข้านะครับทั้งทั้ง ทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่ๆเนาะ นะครับเนี่ย อืมนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับศูนย์ศูนย์หกกับหกสองนะครับพี่ๆ ของเราไม่มีนะครับไม่มีนะครับ ของเราไม่มีรอบปกตินะครับส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับสี่ห้าเก้ากับศูนย์สอง นะครับพี่ๆของเรามาเข้าตัวกลับนะครับ เก้าห้านะครับผมเนาะมาอีกแล้วนะครับผม ส่วนศูนย์สองนะครับ นี่เลยอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดใครไม่ชอบที่จับคู่ให้นะครับในเลขตาราง นะครับพี่ๆมานะครับศูนย์สองเนี่ย ศูนย์สองมานะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับถ้าเกิดใครจับในเลขตารางนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาดูนะครับว่าเลขตารางมีตัวไหนที่มาบ้างนะครับเมื่อวานนี้ห้ามานะครับ ศูนย์มานะครับผม เก้ามาสองมาสามมานะครับมาห้าหลุดแค่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับเลขตารางเมื่อวานนี้ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับเสียดายเนาะถ้าเกิดใครใครจับสามตัวนี่ก็ เฉียดแต้มเดียวเองนะครับสี่ห้าเก้านะครับ อืมนะครับผมเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ มาแบบนี้ก็ถือว่าปังๆแล้วนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผม ก็แอดก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ก็ย้ำนะครับพี่ๆใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะครับผมเนาะไม่ต้องไปตามสองสูตรก็ได้นะครับพี่ๆเพราะว่าบางทีเราอาจจะเสียทุนเรานะครับพี่ๆเนาะเอาเป็นว่าเราชอบสูตรนี้ก็ตามสูตรนี้นะครับชอบสูตรเม็ดเดียวก็ตามสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ก็นะครับในตัววิ่งลูดนะครับเลขตารางผมให้ไปที่ เก้านะครับ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด แล้วก็สามนะครับพี่อันนี้สามนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเลขสามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนในตัวนะครับวิ่งนะครับตัววิ่งตัวลูดนะครับ ตัววิ่งตัวลูด ผมให้ไปที่นะครับ วิ่งที่สี่ ลูดที่ห้านะครับผมวิ่งที่สี่ลูดที่ห้านะครับ จับคู่วิ่งสี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะครับ ส่วนห้าก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้านะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เน้นห้านะครับกับสี่นะครับใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับลองพิจารณาในเลขตารางได้นะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็มาศูนย์สองเนาะ นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ จะมีอาจจะเป็นสามศูนย์นะครับสามเก้าหรือสามเจ็ดนะครับหรือเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนนะครับตัวเน้นที่ผมจะเน้นให้นะครับผมก็จะมี สี่เก้านะครับ สี่ศูนย์นะครับ ห้าสี่ แล้วก็ห้าศูนย์นะครับพี่สี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่นะครับสลับในตัวเจาะของเรานะครับสี่คู่นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ หลักร้อย ผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ ให้ไปที่เลขเก้านะครับผมก็จะเป็นนะครับ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่นะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับ ก็ก่อนออกไปนะครับขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับก็ขอให้พี่ๆนะครับมีโชคก้อนโตกันนะครับขอให้ถูก ลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ